สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้บ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเบิงงัวราคาสิขึ้นพี่น้อง <laughs> ข่าวว่าจีนสิซื้องัวไทยเป็นล้านโตมาฟังเบิงกับนายฮ้อยว่าแม่นบ่เนาะพี่น้องเนาะบ้านสมหวังงัวงามเฮาสิสอบถามนายฮ้อยเพิ่นให้เนาะพี่น้องเนาะผู้ฮู้เนาะ ได้ยินข่าวมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเนาะพี่น้องเนาะราคาถ้าแม่นอีหลีผมว่าราคาขึ้นอีหลีพี่น้องเนาะมาชมกันว่าสิแม่นบ่บ้านสมหวังงัวงามสิพาพี่พาน้องออกสำรวจออกเบิงราคาเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดอยากได้งัวเลี้ยงฟ้าวเด้อพี่น้องนะช่วงนี้ฟ้าวเพราะว่าราคางัวกำลังจะแล่นเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวจะซื้อบ่ทันจะเสียใจเนาะพี่น้องเนาะไปเบิ่งราคางัวกันเนาะพี่น้องเนาะ ไป ก่อนอื่นก็อย่าลืมนะพี่น้องฝากหน่อยเด้อเขามาติดตาม เขามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องเนาะโอ้เห็นงัว ด่างตัวหนึ่งงามงามแม่สาวด่างงามงามพี่น้องราคาสิเป็นจังไดไปค่อยชมเนาะพี่น้องเนาะ งามพี่น้องตัวนี้งัวสายพันธุ์หน้าเพิ่นแม่สาวหรือแม่แยกลูกมาเบิ่งหรือเพิ่นจะตีเป็นราคาเนื้อบ่พี่น้องงามอีหลีพี่น้องเนาะ นายฮ้อยเวียดกำลังมาสอบถามเพิ่น งามแม่นี่ด่างพี่น้องงาม
ท่วม บ่ เอาเรื่องขวมเลย
เปิดเท่าไหร่เขาอยากได้เท่าไหร่กันนี้
30,000 กว่า
3 กว่าเนาะ3 กว่าพี่น้องตัวนี้เวียดกำลังมาให้
เอาเรื่องขวมตัวพี่ เท่าไหร่
เวียดกำลังมาให้ราคา3 กว่าเพิ่นว่า3 คืนนี้คือราคาเนาะพี่น้องเนาะอ่ะย่างต่อพี่น้องเนาะ งัวหลายอยู่พี่น้องนี่อ่ะอุ้ยหลายครับงัวเบิ่งพี่น้อง งัวหลายเดี๋ยวผมจะพยายามไปเบิ่งสายเลี้ยงก่อนเนาะพี่น้องเนาะเข้ามาติดตามชมงัวงามเนาะพี่น้องเนาะ แม่สาวหน่อยของพ่อศักดิ์ของพ่อศักดิ์บ่นี่ จักบาทพ่อศักดิ์ พ่อศักดิ์เพิ่นเอาไปเลย โอ้ครับผมเพิ่นเอาไปแล้วเพิ่นได้ขายแล้วสวัสดี โอ้ <laughs> มันตัวหน่อย ใส่ตัวใดเพิ่นว่านี่ว่าแม่นี่ แม่สาวบ่นี่
โอ้ได้ลูกแล้วได้ลูก
โอ้แยกลูกมาอ๋อเขาแต่แยกลูกนมยังไข่อยู่พี่น้องเนาะ22เพิ่นเปิดไว้อันนี้แม่สายเพิ่นหน้าเขาแต่ได้ลูกแรกพี่น้องลูกแรกท้ายสูงอยู่155บวก หน้ายังสดๆอยู่พี่น้องต้นโตดีแข้งขาดีเพิ่นพี่น้องเนาะให้ลูกดีเพิ่นว่า เบิ่งนมมันพี่น้องพุ่นอ่ะ โอเคอยู่ของพ่อศักดิ์พี่น้อง เหลือตัวเดียวนี่บ่ เออก็ตัวนั้นแหละเนาะตัวนี้22เนาะ มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น อ่ะขออนุญาตครับผม
063
063
145
145 7201พ่อศักดิ์บ้านน้องต่อผู้ใดสนใจอยากเอางัวไปเขาคอเขาฟาร์มเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอด22ต่อรองได้เนาะ ขอบคุณหลายๆมันครับผมเป็นตาได้ขายมันงามพี่น้องเป็นตาเลี้ยงของเพิ่นเด้อพี่น้อง อย่างต่อไปทางพี่เนาะ งัวสายเลี้ยงพี่น้องทางพี่เนาะสายเลี้ยงมาเบิ่งพี่น้องเนาะ โอ้งัวของบ่ตัวนี้ งัวทองเพิ่นเอาไปแล้วพี่น้องเนาะงัวทองเพิ่น สวัสดีครับ แม่สาวสองแม่สาวเนาะเปิดไล่แล้วจังได
อันนี้อยากสายเนื้อ12,000ตอนนี้
12,000โอ้12,000พี่น้องตัวนี้แม่สาวคือกันเด้พี่น้องแต่ว่าสีออกกับลายสีนวลตัวแดงๆล่ะ16,000 12,000 16,000พี่น้อง นี่เพิ่นตีเป็นราคาเนื้อเพิ่นว่าแต่ว่ามันงามอยู่เด้พี่น้องสนสูสีกันตนโตสูสีกันเนาะตัวนั้นงามพี่น้องเป็นตาเลี้ยงเป็นตาเอาไปเขาคอเขาฟาร์ม16เพิ่นเปิดไว้ตัวนั้นพี่น้องเนี่ยแม่สาวหน่อยถ่ายสูงอยู่130บวกตัวนี้12ตัวทอกันแต่ว่าราคาคนละราคาพี่น้องเพิ่นตีเป็นสายเนื้อเพิ่นว่า แต่ว่าสีจางกว่ากันเนาะสีออกกับลายสีนวลๆนะพี่น้องเนาะตัวนั้น16หน้าตาสนโตแข้งขาดีเบิดน้ำไตใส่ได้เลยพี่น้องนี่อ่ะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใดเอาขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
080
080
797
797
8463
8463พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอาไปเลี้ยงตัวนี้16เพิ่นเปิดไว้ต่อรองเอาพี่น้องงามอยู่ตัวนี้ตัวนั้น12เอาไปต่อยอดเอาไปสร้างเนื้อสร้างหยังต่อยอดสร้างกำไรขอบคุณหลายๆมันครับผม สองแม่สาวหน่อยเพิ่นใดมาพี่น้องเนาะ มาทางพี่น้องเนาะ งัวงาม จาก โพนทรายเพิ่นพี่น้องเนาะอันนี้แม่ลูกกันบ่นี่แม่ลูกกันบ่ครับนี่ แม่ลูกกันเนาะแม่ลูกเปิดจังได๋ฮะ23,000สองตัวเด้พี่น้อง23,000แม่มันบ้านแต่ว่าลูกใหญ่เลยเด้พี่น้องลูกสาวใหญ่เลยเด้23เฉลี่ยตัวละ หมื่นนิดๆพี่น้องเนาะ อันมันกำลังอันนี้ละมั้งนี่กำลังสิแยกเพิ่นสิแยกเองเพิ่นสิแยกเองแล้วเพิ่นกำลังแยกเพิ่นสิกำลังสิเป็นสัตว์หรือผสมแล้วบ่ บ่มั่นใจแสดงว่าผสมแล้วเด้พี่น้องเอาไปรุ่นเอาอีกได้นี่เพราะว่าเพิ่นแพงแล้วเพิ่นแพงลูกเพิ่นอันนี้ลูกเพิ่นแล้วเพิ่นเริ่มผสมแล้ว2 3 2ตัว ของพ่อศักดิ์เนาะ แม่นบ่หรือมาจากไส
บ้านเดียวกันนั่นล่ะ
บ้านเดียวกันเนาะเอาเบอร์โทรพ่อศักดิ์หรือขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่นก็ได้
ผมจำบ่ได้
โอ้เพิ่นจำบ่ได้เอาของพ่อศักดิ์ก็ได้โทรมาเบอร์เดียวกันได้เลยเพิ่นว่า2 3เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเอ้ามันมาเด้อได้ขายครับผม มาเบิ่งงัวงามเพิ่นนี่มา ขออนุญาตครับ จักบาทให้ตัวนี้ฮะ
เปิดไป28,000ครับ
28อุ้ยงามอยู่พี่น้องตัวนี้ยาวอ่ะลาดต้นโตสายพัฒนาเพิ่นพี่น้อง28,000น้ำไตแข้งขาดีเบิดพี่น้องขาใหญ่เนื้อหนังต้นโตดีเบิดเลยพี่น้อง28เพิ่นเปิดไว้พี่น้องพูดอ่ะยาวเด้พี่น้องพูดอ่ะต้นโตแข้งขาสูงอยู่135บวกงาม สวยแล้วพี่น้องนี่ลูกพ่อใดฮึ บ่รู้แต่ว่าสายดังแหละเนาะเบิ่งต้นโตเพิ่น อ่ะงามของเพิ่นพี่น้อง
13 เดือนครับ
28หัวแต่13เดือนพี่น้องเอ้ยหลังเพิ่นเปเลยเปเลยพี่น้องงามเบิ่งเต็มโตพี่น้องเบิ่งเต็มโตเพิ่นเบิ่งแข้งขาต้นโตเบิ่งท้ายเพิ่นพี่น้อง งามของเพิ่น28เนาะได้มาตัวเดียวบ่ลูก
แม่นครับ
ขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
094ครับ
094
514
514
4730
4730ง่วงงามเพิ่นพี่น้องเอาไป เขาขอเขาฟาร์มซ้ำราคากำลังพอซื้อพี่น้องต่อรองเอา28บอลเพิ่นสิขายโหลดเด้ต่อรองจักหน่อยเนาะ
ได้ครับ
อ้าวขอบคุณหลายๆหมานเพิ่นมาจากไสฮึ
เสรภูมิครับ
โอ้เสรภูมิเจ้าเก่าอ้าวขอบคุณหลายๆครับผม ย่างต่อมา <laughs> สวัสดีครับ บ่าวคมสัน บ่าวคมสันแยกลูกมา แยกลูกมาเนาะบ่าวคมสันเนาะ
ครับผม
แยกลูกมา อ่ะเปิดจักบาท
ตัวนี้เปิดไว้44,500
14,500ได้พี่น้องแยกลูกมาแม่ ย่าหวานหลาดเอาไปหัวตาลูกแรกละหัวตาลูกแรกเนาะคนบ่าวคมสันเนาะเพิ่งลูกแรกพี่น้องพูด
เอาลูกมันขายอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
โอ้หัวตาขายอาทิตย์ที่แล้ว 14,500 บาทนี้แม่สาวล่ะ
แม่สาวนี่19,000
19,000 ป้าตัวบักใหญ่พี่น้องงามกลัวหมู
กูพอมาไทย
งามกว่า
ไล่ โหใจ นี่หอดหนังหอดตับหอด
เข้าอ่อนเลยเข้าอ่อนเลยมึงหัน 19,000
19,000
โอ้ยเนื้อหนังตนโตแข้งขาหน้าหนาหย่นย่น
งามขาวสดใส หางดีหีดำ
ไว้ แต่ว่าแมนความเพิ่นนี่พี่น้อง
ดำเอา
นี่คือเขาตำราเบิดเนาะเขาตำราเบิดโอ้ราคาบ่ว่า 20,000 พี่น้อง
พอถึงบ่เอา
โอ้ยแม่สาวบ่าวคมสัน
ทอดให้อยู่ดอก
เอ้าบ่าวคมสันมาเลย
061-191-4639 วิทยุท้องถิ่นไทยสายมูล
ว่าไปเลย
10 โมงเช้าไปหาเที่ยงเสาร์อาทิตย์ ว่ากันเป็นประจำบ่เปิดแต่เพลงชาติกับเพลงซับปิง
โอ้โฆษณาให้แน่ละบ้านสมหวังชาแนลบ้านสมหวังงัวงามเฮาก็ได้
บ้านสมหวังชาแนลบ้านบาก
บ้านสมหวังงัวงาม
บ้านสมหวังงัวงามเนาะ
อยู่บ้านพับนี่ละ
อยู่บ้านพับ
โอเคขอบคุณหลายๆหมานเด้อ อ้าวให้บ่าวคมสันโฆษณาให้ ยามสิเปิดเพลงกับโฆษณาให้นำเนี่ยล่ะ <laughs> โอเคมันหมานเด้อ อ่ะมาเบิ่งงัวงามเพิ่นทางอุ้ยสีสนิมตัวนี้คืองามเพิ่นกำลังเบิ่งแขวเด้อพี่น้องเบิ่งเด้อเบิ่งงัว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 ครับเบิ่งงัว เบิ่งงัวเบิ่งงัวเพิ่นกำลังเบิ่งแขวมัน งัวน้อยๆอยู่เพิ่นว่าเพิ่นกำลังเบิ่งแขว
ขายออกอยู่เด้หลานมันเสียวเมื่อ
สีคือมางามสิพี่น้องสีงามๆเพิ่นเปิดไว้เท่าใด
4,500จะได้เขาให้5,000อยู่ มันขายบ่ได้มันหลุบ
นะงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ เปิดจักบาทครับตัวนี้
ใช่ครับ
ตัวนี้เปิดจักบาท
ห้อง8,500
2บ่หรือ 1ปาดงัว
หมื่น
18,500 พี่น้อง 18,500 ห้องปาดงัวงามเพิ่นพี่น้อง เพิ่นเบิ่งแขวมันเป็นจังไดแขวน้ำนมอยู่บ่ฟันน้ำนมบ่มึงหั่นนี่ โอ้ฟันน้ำนมอยู่พี่น้องฟันน้ำนมอยู่พี่น้อง โอ้พี่น้องโอ้ยงามสีงามต้นโตดีพี่น้องพูดอ่ะ 18,500 เดี๋ยวให้ห้อยเพิ่นต่อรองซะก่อน
เออแม่น
ซื้อน้ำกันหรือมาน้ำกันหรือเอาคนละบาท <laughs> ก็เลยบอกกับพ่อใหญ่ยุ่นเอาคนละอันเนาะกับใหญ่ยุ่นเนาะ
คนละอันแล้ว
โอ้คนละอันแล้วว่าซั่นบ่ถือกันแล้วว่าซั่นใหญ่ยุ่น <laughs> อ้าวจักบาทตัวเฮาของเฮาจักบาทตัวเฮา นี่
15,000
15,000 ของใหญ่ยุ่นเท่าใด
เงี้ยยุน 12,000
อ๋อ 12,000 อ๋อตัวนี้น้อยนึงก็สิขายแพงกว่าเพิ่น <laughs> เว้ายอด <laughs> งามของเพิ่นนี่แม่สาวตัวนี้งามงามแข้งขาตนโตพี่น้องพุ่นหน้าตาเพิ่นพี่น้องงามอยู่สูงอยู่ประมาณ130บวกพวกน้ำไตดีนั่นตนโตดีโอ้ราคาพอต่อรองพอเอาไปเขาคอเขาฟาร์มพี่น้องงัวงามเพิ่นได้นี่พี่น้องสายพัฒนาเพิ่นเนาะโอเคเลยเอามาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
088
088
909
909
3086
3086เนาะผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองตามเบอร์นี้พี่น้องงัวงามเพิ่นพี่น้องไปตาเอาไปเขาคอเขาฟาร์มไปตาเอาไปเลี้ยงอยู่ต่อรองเอาขอบคุณหลายๆมันครับผมมา12แต่ว่าเป็นตาสื่อของเราอยู่เด้ เป็นตาใหญ่ไปหนางัวตัวนี้มันคองยองเนาะใหญ่ยุ่นเนาะสมัสูงคือกับของ <laughs> สูงคอยย่อยคือกับของพี่น้องแข้งขาตนโตดีพี่น้อง 12,000 แม่สาวสีสันดีตนโตดีสีเสมอบ่มีบอดแป้วบอดแมงเพิ่นว่าแข้งขาดีหางดีเบิดพี่น้องเนาะ 12,000 พี่น้องเนาะนะงามอยู่พี่น้องเนี่ยงามของเพิ่นอยู่12เพิ่นเปิดไว้พี่น้องงามๆเนาะ
เห็นหน้าเห็นตาโดนเลยว่ะ
พุ่นน่ะ 12
เห็นหน้ามาตลาด
<laughs> งัวงามทั้งสองงัวตัวนั้นตัวนั้น18ตัวนี้12รวมแล้วเป็น3
บ่
เพิ่นกำลังต่อรองเนาะเอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยยุ่นก่อน เบอร์โทร
080
080
936 23
936 2367ขั้นเว้าซาเพิ่นสิหลง <laughs> เอาขอบคุณหลายๆหมาน สวัสดีครับ ห้อยหลักได้แม่ลูกมาปาด งัวใหญ่งัวโค้งสร้างพี่น้องปาดบักใหญ่เลยแม่เพิ่นน่ะพี่น้องหูกระทบเนาะสายหูกระทบเนี่ยลูกสาววอมตัวนี้ปาดลูกสาวงามงามพี่น้องเบิ่ง ว่าแต่ได้เดือนครับ3 มื้อพี่น้องอีหล่า คือบ่ไปกินนมแม่คือมายืนอยู่สิ <laughs> แต่ว่ามางามแล้วเด้นี่พี่น้องมางามแล้วมาสายบามันแล้วพี่น้องเบิ่งหูเพิ่นสั่นแล้วพี่น้องมาอุ้ยงามเนาะเหลี่ยมโตดีดีพี่น้องนี่เหลี่ยมโตดีว่าแต่ได้เดือนนึงดิพี่น้องเดือนกว่าๆเนี่ย เปิดจังไหนโคมนี่ เปิดเท่าไหร่นี่
เปิด38
38เพิ่นเปิดไว้ 38,000 เบิ่งแม่เพิ่นก่อนพี่น้องปาดแม่หัวตา ประมาณลูกสองได้บ่ลูกสองโตลูกสองโต38พี่น้องแม่บักใหญ่พี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดพุ่นน่ะหัวห้อยลักเบิ่งเอ้าขออนุญาตเบอร์โทรห้อยลัก
080
080
747
747
5908
5908ห้อยลักบ้านน้องอีฟ้าห้อยแจกน้ำผู้ใดอยากได้เอาไปเขาคอกเขาฟาร์มโคมนี่ตอบโจทย์ได้เลยสายพันหน้าสายโค้งสั่งได้เบิดทุกอย่างพี่น้องพุ่นน่ะใหญ่ยาวงามลูกสาวสวย สวยอีหลีลูกสาวเพิ่นพี่น้องสุดยอดหัวแต่ได้เดือนหนึง อ่ะคันบ่จะได้โคมนี่อยากได้แบบใดโทรมาเบอร์นี้ได้เบิดเนาะคันอยากขายงัวก็ได้เนาะคันอยากขายงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มโทรมาเบอร์นี้เพิ่นสิไปจัดให้ราคายุติธรรมอยู่คอกอยู่ฟาร์มเพิ่นอ่ะมันหมานเด้อห้อยแจ็คมันหมานครับผมอ้าวย่างต่อพี่น้องว้ายมาเบิ่งอ้ายเฮาได้เฮาได้บักสวยเลยมามื้อนี้ สวย อันยืนให้มันมีท่าทางเนี่ยติแหละ หรือว่าท่านให้ยาบ่โอ้บ่สั่นห้อยแจกบ่ให้เอา <laughs> ปาดหัวโหล่นโหล่นธรรมชาติโอ้ยบ่แม่นโหล่นแต่งสายพัฒนาเพิ่นน้ำไตแข้งขาตนโตอุ้ยกระชับมากเลย เหลี่ยมโตสุดยอดพี่น้องลามลึกเนาะยาวพร้อมลามลึกพร้อมท้ายสูง155บวก เบิ่งพี่น้องสายพัฒนาเพิ่นตาเมามันก็เป็นพันละเนาะตาขุมมันก็เป็นพันละไอ้สังเปิดไว้เท่าไหร่ เท่าไหร่35พี่น้องอุ้ยตาเมาตาขุมมันเป็นพันเด้พี่น้องนี่ตาขุมเพิ่นนี่เป็นพันแล้ว เชื่องเชื่องคันบ่เชื่องใส่นี่บ่ได้เด้พี่น้อง35เพิ่นเปิดไว้คันบ่เชื่องใส่เมาใส่เขาขุมบ่ได้มันสิไปนี่35สายพัฒนาสายใหญ่แม่สาวอยู่ในสังเนาะ พร้อมผสมพี่น้องพร้อมผสมพุ่นแข้งขาต้นโต35เพิ่นเปิดไว้พี่น้องมา 0933359282ไอ้สังบัตรได้ไงจำได้ครับผู้ใดสนใจอยาก ได้เอาไปเขาคอกเขาฟาร์มมาเป็นแม่พันธุ์แม่สายพัฒนาตอบโจทย์ได้เลยต่อรองเอา35บอลมันสิขายโหลดเด้ต่อรองได้น้อยสังเนาะต่อรองได้เอ้านี่คืองัวงามเพิ่นงัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องอุ้ยโครงสร้างสุดยอดลูกพ่อดัง โอเคเลย ขอบคุณหลายๆเด้อมันครับผมงัวงามเพิ่นพี่น้อง อย่างต่อพี่น้องอ้าวสาดินใส่คน เบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายเนาะพี่น้องเนาะงัวหลายมื้อนี้คือคักราคาเท่าที่เปิดมาก็โอเคเด้อพี่น้องผมว่าราคา ผมว่าขยับขึ้นกว่าสัปดาห์ที่แล้วขยับขึ้นกว่าตลาดนัดบ้านน้องแกชมพูบุตรอยู่ได้พี่น้องเนาะเบิ่งเอาพี่น้องเนาะพิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะอยากซื้องัวเขาเลี้ยงกับฟ้าวพี่น้องเนาะ โดยเฉพาะสายเลี้ยงคลิปนี้ผมมาสายเลี้ยงเนาะพี่น้องเนาะพาเบิ่งสายเลี้ยงแต่ก็มีสายเนื้อผสมมาแน่เนาะพี่น้องเนาะ งัวงามงัวเลี้ยงงัวแม่ลูกผมสิเปิดราคาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะคลิปต่อไปก็จะเป็นสายเนื้อ มา ย่างต่อซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งงัวงามอีกตัวหนึ่งแม่สาวงามงามแต่บ่รู้ว่าสิสะดวกบ่พี่น้องเนาะ ขออนุญาตครับ แม่สาวงามงามพี่น้องเนาะฟันน้ำนมอยู่พี่น้องหล่นธรรมชาติ
แม่สาวฟันนมครับ KF31
ลูก KF31 เบิ่งแข้งขาต้นโต เปิดจังไหนครับ
เปิด 23,500 ครับ
23,500 พี่น้องโอ้เนื้อหนังต้นโตดีครับงามครับพี่น้องแข้งขามีกำไรทั้งสี่ขาพี่น้องเนาะสูง145บวกหน้าตาต้นโต 23,500 เด้อพี่น้องเพิ่นเปิดไว้พูดอะสีสันต้นโตน้ำไตดีเบิดพี่น้องอ่ะดีเบิดอยู่เป็นตาซื้อของเพิ่นพี่น้องเนาะสาย KF31 พี่น้องเพิ่นว่าอ่ะ มาขออนุญาตเบอร์โทรเพิ่น
ครับผม 095 147
095 147
6727
6727ง่วงงามเพิ่นพี่น้องเอาไปพัฒนาต่อยอด2 3 500เพิ่นเปิดไว้ราคาพอต่อรองเป็นตาเอาเขาคอกเขาฟาร์มเป็นแม่คอกแม่ค่ายได้สบายสายดีเนาะสายดังเพิ่นสุดยอดขอบคุณหลายๆหมานครับผมงามของเพิ่นนี่พี่น้องตัวนี้นะ
ลงคลิปไปเดี๋ยวมันก็จะบ่โทรมา บ่ต้องลงของผู้ให้ หลายคนตายตัว โทรมามื้อละ20สาย
งัวนี่คนกำลังนิยมเด้นี่มันเลี้ยงง่าย งัวแนวนี่พี่น้องเขาเอิ้นว่างัวไทยกี่งัวเลี้ยงง่าย สายบ้านเฮางัวบ้านเฮา ปล่อยลงทงนี่ เข้าบ้านเอาเองเพิ่นว่างัวสายนี่พี่น้องเพิ่นว่านี่เด้นี่คืองัวไทยกี่เฮา ไปแต่ได้กันแล้วบ่ได้กันแล้ว มางัวหอยลบ เปิดจักบาทลูกตัวนี้เปิดจักบาท
3,500
13,500 ของหอยลบพี่น้อง 13,500 แม่สาว แม่สาวหน่อยเอาไปพัฒนาต่อยอดราคานี่พ่อเอาไปเลี้ยงพี่น้องเอาไปต่อยอดได้เบิ่งแข้งขาต้นโตสูงนี่พี่น้องงัวตัวนี้สูงยาวพร้อมแม่สาวของหอยลบเพิ่น ไปใส่ละหอยลบ
ไปเลาะงัว
โอ้ไปรอหางัวเนาะ13เอาเบอร์โทรลูกชายเลยเอา
061 61
061
018
018
6629
6629 13,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวพร้อมที่จะเอาไปเลี้ยงเอาไปต่อยอดเขาคอกเขาฟาร์มได้เลยต่อรองเอาพี่น้อง 13,500 โอ้มีสายพอพันธุ์ตัวหนึ่งพี่น้องอ่ะ สายบักกูหน่อยเพิ่นกำลังต่อรองกันพี่น้องงามงามอ่ะ นี่งามบักกูหน่อยงามตัวนี้ถ้าผมตีนี่ผมว่าเพิ่นบ่ฮ้องไว้ประมาณ18ถ้าได้ซื้อได้ 15,000 ถือว่าโอเคที่พี่น้องนี่ถ้าได้ขาย 15,000 ถือว่าราคาดี เพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่ให้โอกาสเพิ่นต่อรองเนาะพี่น้องเนาะบักกูน้อยตัวนี้ อ่ะบ่ฮู้ว่าเพิ่นฮ้องกันเท่าใดเนาะเพิ่นกำลังต่อรองเอาให้เบิ่งงัวผู้งาม อ่ะแม่นอีหลีพี่น้องเพิ่นเปิดไว้18อีหลีพี่น้อง 18,000 อ่ะนี่เพิ่นเปิดไว้เอ้าบ่เพิ่นได้ขายแล้วบ่โอ้เบิ่งงัวงามเพิ่นพี่น้อง สวัสดีครับ แม่สาวบักใหญ่พี่น้องพร้อมผสมหรือเพิ่นผสมมาแล้วบ่ บ่ได้ผสมเนาะเปิดจังไดครับนี่ 23,000 ปาดแม่บักใหญ่น่ะ 23,000 พี่น้องใหญ่อีหลีได้งัวตัวนี้พี่น้องพูดน่ะยาวต้นโตดี งัวสายพัฒนาเพิ่นพี่น้องงัวสายพัฒนา 23,000 ใหญ่ท้ายสูง155บวกพี่น้องใหญ่ยาวงามต้นโตดีแต่ว่าเขาบ่ได้แต่งพี่น้องงามคันได้แต่งเขาดีงามกันงัวตัวนี้พี่น้องพูดน่ะ 23,000 ได้พี่น้องน้ำไตต้นโตแข้งขาดีเบิดแต่ว่าเพิ่นจะบ่มีเบอร์โทรผู้นี้พี่น้องเพิ่นจะบ่มีเบอร์โทรเพิ่นอยู่บ้านเชียงหวางนี่พี่น้องบ้านใกล้ๆเพิ่นจูงมาได้นี่จูงมาตลาดอยู่ใกล้ๆนี่พี่น้องต้นโตดีดีงามดี ยาวอาลาดต้นโต งาม23 23ซื่อๆหรือ23,500หือ23ซื่อๆเด้พี่น้องงัวตัวนี้โอ้เสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเนาะโอ้เสียดายเพิ่นบ่มีเบอร์โทรเพิ่นอยู่บ้านเชียงหวางเฮานี่แหละพี่น้องผู้ใดสนใจอยากเอาไปเขาคอกเขาฟาร์มมาบ้านเชียงหวางโลดเนาะโอเคแม่นอยู่บ่ล่ะผมหรือผมเว้าผิดแม่นแม่นเนาะโอเคขอบคุณหลายๆหมานงัวเบิ่งให้เบิ่งราคาพี่น้อง23งัวตัวนี้ อ่ะ แม่สาวพร้อมผสม เดี๋ยวต่อพี่น้องเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายงัว มาเบิ่งทางห้อยมากห้อยมากอู้ได้งัวงามมากพี่น้องห้อยมากได้งัวงามมาก อ่ะ มาเบิ่งห้อยมากได้มีอยู่4ตัว สวัสดีครับ สวัสดีครับหอยมากได้มาสี่สี่ห้วยห้าบ่ โอ้ยอยู่ทางหลังกันพี่ บักผู้น้อยจักบาทเอาเริ่มตัวน้อยก่อนตัวมันแยกมาว่า
ผู้น้อย1700ครับหมื่น
11,700 โอ้ 17,000สุดยอดของเพิ่นเด้ยังนี่น้อยอยู่พี่น้องแต่ว่าตนโตดีสุดรอเพิ่นพี่น้องแต่ว่าสู่ห้อยมากบ่ได้
ครับผม บักรอครับบักรอ
<laughs> เนาะ11,700เนาะ
11,700ครับ
11,700ตัวถัดมาตัวเมีย
ชุดนี้39ครับ
โอ้สามตัวนี่
ครับผม
โอ้ 39โอ้สามตัว
ชุดครัวครับชุดครัว ตัวแม่หมดทุกตัว
39แม่บัดทุกตัวพี่น้องนี่แม่บัดทุกตัวเริ่มจากแม่สาวน้อยแม่ใหญ่หรือสาวใหญ่นี่
นี่ครับนี่น้องเพิ่น
โอ้นี่น้อง
อันนี้แม่ลูก
นี่แม่ลูกโอ้นี่น้องนี่แม่ลูกชุดนี่39ปาดเป็นตาสื่อเดี๋ยวผมสิไปถ่ายทั้งหลังให้เบิ่งแม่สาวใหญ่ละบาดนี้
แม่สาวใหญ่20,500ครับ
21,500พี่น้องของหอยมา21,500งัวสายเลี้ยงเพิ่นพี่น้องงามงามแข้งขาต้นโตน้ำไตดีดีพี่น้องนี่สายเลี้ยงพี่น้องงามงามของเพิ่นอีหลีพี่น้องพูดอ่ะ21,500เด้อพี่น้องนี่21,500งัวแม่นี่พี่น้องเนาะอ่ะ <laughs> ไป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 นี่21,500พี่น้อง อ่ะชุดนี้39พี่น้องนี่ชุดนี้แม่หนึ่งแม่สองแม่สามนี่แม่ลูกกันนี่น้องของตัวนี้39เพิ่นเปิดไว้ตัวนั้นจึง11,700ของหอยมาก ชุดบักใหญ่ของหอยมากพี่น้องผู้ใดจะได้ต่อรองเอาทั้งชุดนี่แห้งถือเนาะหอยมากเนาะอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยมาก
098
098 561
561 3465
3465พี่น้อง
คำเกินแก้ว
งัวชุดนี้เป็นตาสื่อของเพิ่นอีหลีพี่น้อง39
1,500ครับ
21,500กับ11,700พี่น้องต่อรองเอาทุกตัว
รอครับรอ
ถ้าชุดนี่ต่อใส่กันแห้งถึงเนาะหอยมากเนาะ
ครับแพงสิครับ
อ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผม อันนี้คืองัวสายเลี้ยงพี่น้องบ้านสว่างงัวงามพาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวสายเลี้ยงงามๆให้พ่อพี่น้องได้รับชมกันแล้วก็ให้ ผู้ใดสนใจอยากเอาเข้าฟาร์มช่วงนี้เนาะผมว่าเป็นตาซื้ออีหลีเด้อพี่น้องอ้าวนี่งัวตัวนี้ก็หัวโล้นพี่น้องเนาะ โล้นงัวสายพันธุ์หน้าเพิ่นหรือแม่ลูกกันบ่ตัวนี้งามๆพี่น้องงัวตัวนี้ งามของเพิ่นพี่น้องเนาะ โอ้ยงัวงามเพิ่นพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้แม่นแม่สาวอยู่บ่ครับตัวนี้ เปิดจักบาทนี่ครับ22,000พี่น้องแม่สาวสายพัฒนาเพิ่นแต่งเขาให้เรียบร้อยพี่น้องสายดังระเบิงแข้งขาหนุนตาตนโตยาวอาลาดพี่น้องเอาไปพัฒนาต่อยอดยังเป็นแม่สาวอยู่พี่น้องเนาะใกล้จะได้ผสมแล้วพี่น้องนะใหญ่เด้พี่น้องเนาะ23เพิ่นเปิดไว้พี่น้อง23อ่ะงัวงามเพิ่นพี่น้องเนาะ นี่เบิ่งราคางัวใหญ่งัวงาม23เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ อ่ะงามของเพิ่นเด้พี่น้องสูงอยู่155บวก สายดังอยู่ดอกพี่น้องเนาะอ่ะ <laughs> อ่ะงัวมันหลายพี่น้องเพิ่งลงรถงัวหลายหลายพี่น้องเนาะ ให้ทางเพิ่นไปเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะไปสัมภาษณ์ เบอร์โทรเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้แม่ลูกกันบ่ครับนี่หรือแม่แยกมา แม่แยกมาโอ้ <laughs> เพิ่นบ่ให้ข้อมูลเนาะมาเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะอ่ะเดี๋ยวสิไปขอเบอร์โทรที่เพิ่นกำลังต่อรองกันทางพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเพิ่นกำลังต่อรองทางพุ่นแม่สาวนั่นงามๆ23เพิ่นเดี๋ยวผมถ่ายทำไปแล้วเดี๋ยวเพิ่นต่อรองก็เกรงใจเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เกรงใจเพิ่นอยู่ <laughs> ระวังเด้อระวังระวังระวัง ระวังซอยกันระวังซอยกันระวังซอยกัน ระวังซอยกัน <laughs> รถมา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 โอ้โทษครับโทษ โทษโทษอ่ะโอ้ยากพี่น้องงัวหลายราคางัวก็โอเคพี่น้องเนาะราคางัวก็พอไปพอมาพอฟังผมพยายามเน้นสายเลี้ยงให้เบิ่งคลิปนี้เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดสนใจอยากเอางัวเลี้ยงซ้ำงัวกำลังพอซื้อเข้าคอกเข้าฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะกำลังพอซื้อผมมากำลังพอซื้อเลยพี่น้อง กำลังพอซื้ออยู่ผมมาเนาะผู้ใดสนใจก็ ติดต่อกับนายฮ้อยเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะต่อรองเอาเนาะพี่น้องเนาะ นายฮ้อยเพิ่น มาเบิ่งงัวงามทางพี่น้องอ่ะงัวงาม ถ่ายคลิปเนาะพี่น้องเนาะถ่ายคลิปมาหาเบิ่งงัวงามทางพี่เพิ่นสะดวกบ่เนาะตัวนี้ ขออนุญาตสะดวกบ่เนาะครับผมแม่สาวนี่เปิดจักบาทครับ 13,500 แม่สาว สีสันตนโตหน้าตาแข้งขาเบิ่งเอาพี่น้องเนาะเครื่องดำอยู่ หน้าตาตนโตสูงจน135บวกอยู่พี่น้องแม่สาว 13,500 ราคาพอต่อรองพี่น้องเนาะเพิ่นสิบืนไปใส่แล้ว <laughs> เพิ่นหนีคนมันย่านคนสูงเด้พี่น้องสูงหุ่นดีตนโตดี 13,500 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องสีสันก็ดีสีสนิมแหน่จังน้อยนะพี่น้องเนาะโอ้ไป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  โอ้ยงัวหลายพี่น้องเป็นตาย่านเป็นตาย่านพี่น้องเนาะ เบิ่งเอาพี่น้อง 13,500 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ มาขออนุญาตเบอร์โทรสะดวกให้เบอร์โทรบ่ขออนุญาต 0933 254 386พี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับผู้ใด 13,500 เพิ่นเปิดไว้พี่น้องเนาะ ยามมาอีกทางนึงขอบคุณหลายๆครับผมมันมานะครับผม มาทางพี่มาเบิ่งผู้รอของหอยมี่พี่น้องผู้รองามๆมาปิดคลิปกับหอยมี่พี่น้องสวัสดีลูก อันไปใส่ละพ่อมี่เฮา <laughs> โอ้พูดพ่อมี่ถืองัวบักผู้น้อยเฮาจักบาท 13,500บ่ลูก13,500บักผู้น้อยรอๆพี่น้องรอได้พี่น้องนี่สีสันต้นโตแข้งขาดีๆ13,500เพิ่นเปิดไว้พี่น้องของห้อยมีพี่น้องเพิ่นงามของเพิ่นพี่น้องรอเอาไปต่อยอดพี่น้องนี่เอาไปเลี้ยงเป็นพอคุ้มฝูงก็ยังได้พี่น้องมันงามมันรอของเพิ่น13,500ราคาพอต่อรองเพิ่น แม่นอยู่บ่ตัวนี้ โอ้บ่แม่นบ่โอ้น้ำพอนี่เนาะอันนี้แม่แยกลูกของพ่อมีสวัสดีครับอันนี้แยกลูกบ่ โอ้แยกแล้วเพิ่นว่าแยกแล้วเหลือเท่าไหร่แม่มัน
เหลืออยู่16,500ครับ
ปาดงัว16,500แม่บักใหญ่ของหอยมีพี่น้องพูดอ่ะสีบักใหญ่เพิ่นแยกลูกออกมาเพิ่นว่า
ใครเด้อใครเด้ออยู่นี่
โอ้นมหัวตะไคร่อยู่พี่น้องเพราะว่าเพิ่นหัวตะแยกเนาะ
ครับ
16,500
ครับผม
เหลือยังอีกบาทนี่เหลือผู้น้อย
เหลือตัวเดียวนี่ครับ
เหลือตัวเดียวนี่ปาดหอยมีสมาหมานเดี๋ยวพี่น้องอ่ะว่าเบิ่งเบอร์โทร
0854757314ครับอาจารย์
หอยมีอาจสามารถเหลือตัวเดียวปาดหมานครับมื้อนี้พี่น้องแม่บักใหญ่16,500เพิ่นเปิดไว้ตัวนั้น13,500เพิ่นเปิดไว้13,500แม่นพี่น้องเนาะอ้าวผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองอยากขายงัว
ครับ
หอยก็โทรมาเบอร์นี้พอมีเพิ่นสิไปเบิ่งให้ฮอดคอกฮอดฟาร์มเนาะ
ครับผม ครับครับ
ราคายุติธรรมราคาไปต่อได้ราคาพอใจกันพุ่นละเนาะหอยมีโทรมาเบอร์นี้ได้เบิดหรืออยากได้งัวแบบได้ไปเลี้ยงก็โทรมาเบอร์นี้ก็ได้เนาะเพิ่นจัดให้ได้คือเก่าเอามันมาเด้อหอยมีเด้อขอบคุณหลายๆปิดคลิปกับหอยมีเนี่ยพี่น้องเนาะบ้านสว่างงัวงามเฮาพาพี่พาน้องมารับชมบรรยากาศการซื้อการขายงัวตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรคลิปนี้เอาประมาณนี้ก่อนเนาะพี่น้องเนาะฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำเด้อพี่น้องเนาะขอให้พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างงัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญพี่น้องห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินกันสวัสดีครับ
โทรมาได้คือเก่าครับ